ประชาสัมพันธ์
ครับ ก็มื้อนี้ก็มีผู้ต้องการไปแล้ว ขนส่งไปแล้วเด้อมื้อนี้ 500 ต้น <laughs> โดยเทศบาลตำบลเสิงสาง นี่ก็มาซอยงานหลวงพ่อไป 200 ต้น แล้วก็โรงเรียนสกุลจิต มื้อนี้ก็อีก 200 ต้น แล้วก็โรงเรียนท้าวสุระ 100 ต้น ก็หลายนะครับ พี่น้องก็เริ่มทยอยกันมาเอาเรื่อยๆ นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ถือว่าเป็นงานถวายในงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ พระครูโอภาสกิตติคุณนะครับ ก็ซึ่งหลวงพ่อนั้นเกิดวันจันทร์ก็เลยท่านเจ้าคณะอำเภอเสิงสางนะครับ ก็คือท่านมหาวิเชียร กัลยาโณนะครับ ก็ดำริว่าอยากจะทำดอกไม้นี่ถวายนะครับ ก็ได้ประชุมหารือกับคณะสงฆ์ของอำเภอเสิงสางนะครับ พร้อมคณะกรรมการวัดสว่างวนารามนะครับ ก็ได้มีมติร่วมกันก็เลยให้บ้านรุ่งเรืองเป็นผู้ดำเนินการโครงการนี้นะครับ ก็ถือว่าพี่น้องเฮาก็ได้ซอยกันนะครับ มาทำโดยชาวบ้านรุ่งเรืองพัฒนาเองนะครับ แล้วก็พี่น้องบ้านใกล้เคียงนะครับ ก็ลอยมาซอยกันเฮ็ดดอกไม้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ แต่ที่นี่โดยเหตุการณ์ที่โควิด-19 นี่แหละพี่น้อง ก็เลยได้มีการเลื่อนนะครับ เลื่อนการที่จะพระราชทานเพลิงศพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ออกไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วดอกไม้ที่เหลือทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นทุนในการที่ตรงนี้ถ้าบ่ได้เฮ็ดแล้วก็เสียหายนะครับ ก็เลยจึงต้องให้พี่น้องมาซอยกันบูชาดอกไม้ไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 5,000 ต้นนะครับ 5,000 ต้นนี่ขายออกไปก็จะประมาณ 1,000 กว่าต้นนั่นล่ะ ก็ซอยกันนะครับ โดยพี่
ยังมีคนทยอยมาเรื่อยๆ
ครับ ก็มีคนทยอยมาเรื่อยๆ อยู่ครับ เก้าต้น 10 ต้น
20 บาทเท่านั้น
ครับ ต้นละ 20 บาท
ได้อีกแล้ว
ครับ หาบ่ได้นะครับ ต้นงามครับ งาม เฮาปลูกเห็นนี่งาม ถือว่างาม กำลังที่จะเตรียมจะออกดอกทั้งเบิดนะครับ ก็เหลือทั้งเบิดนี่ก็จะประมาณสัก 5,000 เศษๆ นี่ล่ะ ถ้าพี่น้องซอยกันทุกบ้านทุกครัวเรือนคนละเก้าต้น 10 ต้นก็น่าจะเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันเนาะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็ฝากเด้อ ฝากพี่น้องให้ได้มาเบิ่งแปลงเลยก็ได้ครับ มาเบิ่งแปลงมีอยู่สองสีนะครับ มาลงมาเบิ่งแปลงเองก็ได้
เส้นทาง
เส้นทางก็นี่แหละ ข้างวัดสว่างลงมาเลยนะครับ สุดซอยก็จะเห็นนะครับ ลงมาอยู่ขวามือนะครับ ลงมาให้สุดซอยอยู่ขวามือ ตรงสามแยกพอดีนะครับ สามแยก ก็พี่น้องก็จะเหลียวเห็นแปลงเลยนะครับ มาเบิ่งได้นะครับ มาเลือกเอาก็ได้นะครับ ให้เลือก <laughs> มาแรกๆ ก็อาจจะได้เลือกนะครับ มาทีหลังนี่สิบ่ได้เลือกแล้ว
ผู้ใหญ่มีเบอร์โทรไหมเผื่อ
ครับ มีครับผม ก็ 062 นะครับ 175 9209 นะครับ เบอร์ ผู้ใหญ่คารม บรรดาศักดิ์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านรุ่งเรืองหมู่ 8 นะครับ รุ่งเรืองหมู่ 8 ตำบลเสิงสางนะครับ ข้างวัดสว่างนี่แหละครับ ลงมาเลยนะครับ ก็ถามตรงร้านค้าก็ได้นะครับ ถ้าไม่เจอผู้ใหญ่ก็พี่น้องแถวนี้ก็จะช่วยกันดูแลอยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากนะครับ กำลังสวยนะครับ สวยงามมาก คนทำนี่ก็ถือว่า ก็จะได้ทำโดยความภาคภูมิใจของพี่น้องนะครับ ที่ได้ทำบูชาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็จะขายทั้งหมดนี่ก็จะได้เป็นทุน ก็จะได้ทำต่อนะครับ ในงานที่กำหนดเวลาได้แล้วนะครับ
ประมาณเมษาเนาะพ่อใหญ่
ครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็จะประมาณเมษา ก็จะทำต่อนะครับ ถ้าเราปล่อยไปถึงเมษามันก็ปล่อยไม่ได้นะครับ แต่ดอกไม้นี่จะโรยที่สุดก็จะประมาณนั่นแหละครับ ช่วง เดือนกุมภา ปลายเดือนกุมภาเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ได้ประมาณนั้นนะครับ เราก็ถือว่า ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ไปทำงานหลวงพ่อแล้ว เราก็ต้องช่วยกันแหละครับ ช่วยกันพี่น้อง แล้วก็คนที่ทำนี่ก็จะได้กำลังใจ นะครับ ทำบุญทำกุศลร่วมกันต้นละ 20 บาทนะครับ ต้นละ 20 บาท หาไม่ได้หรอกครับ สวยงามจริงๆ นะครับ คนที่ทำออกมาก็ถือว่าทำได้สวย นะครับ นั้นก็ฝากเนาะ ฝากพี่น้องเรานั่นแหละมาช่วยกันในงานนี้นะครับ เพื่อถวาย นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานะครับ ก็ถือว่า ครั้งสุดท้ายนะครับ ในการที่จะพระราชทานเพลิงศพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ของเรานะครับ ขอฝากครับ สวัสดีครับ